สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องกับเมนูขนมเค้กโอวัลติน มาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆนำกัน ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเสมอมาเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ยายเพ็ญเด้อค่ะยายเพ็ญจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขนมเค้ก ฮองท้องค่ะทุกคน ยายเพ็ญน่ะบ่สบายค่ะ ปวดหัวแล้วก็คือเจ็บไข้ค่ะทุกคนหวัดลงคอเจ็บคอเลยค่ะ เสียงก็สิบ่ปานใดเด้อค่ะเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ พยายามเบ่งเสียง กลืนอิหยังลงก็เป็นสิ่งอย่างยากเลยค่ะ ได้โอวัลตินร้อนๆปวดหัว พักผ่อนบ่เพียงพอมาหลายมื้อเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็นอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นค่ะ ถ้าจะคิดนั่นคิดนี่ค่ะทุกคนร่างกายอะสิพังเลยค่ะ ร่างกายสิพัง ก็ว่ากินแล้วนี่ก็สิไปหาหมอค่ะ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อที่มาให้กำลังใจยายเพ็ญบ่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาติมาชมเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ฮองท้องกับนี่ก่อนเด้อค่ะ เราต้องกินข้าวต้มเนาะ เดี๋ยวกลับมายายเพ็ญสิต้มข้าวต้มกิน มันกลืนยาก มันฝืด มันฝืดคอค่ะทุกคน เมื่อคืน บ้านยายเพ็ญก็ฝนตกค่ะ ตกแฮงค่ะ แฮงจนไฟดับ มี FC เนาะค่ะเนาะ ถามยายเพ็ญ มา ทางเพจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะ ถามยายเพ็ญมาว่า สามียายเพ็ญน่ะ คือได้ พักอยู่บ้านแม่ บ่มีบ้านติ ถามมาเนาะค่ะ สามียายเพ็ญน่ะ บ่มีบ้านเด้อค่ะเด้อ บ้านขายแล้วค่ะ ขายได้หลายปีแล้วเนาะค่ะ ยายเพ็ญก็เคย บอกให้พี่ให้น้อง ในอีกคลิปหนึ่งยายเพ็ญก็จำบ่ได้เนาะค่ะว่า EP หยังว่า สามีขายสมบัติมา ยายเพ็ญก็บ่รู้ว่า ได้น้อยได้หลายปานใดบ่ฮู้นำสามียายเพ็ญก็บ่เคยบอกเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะยายเพ็ญก็หมายถึง บ้านนี่แหละค่ะ ยายเพ็ญขายมาเนาะค่ะเนาะ โอ้ทุกคนปวดหัว ค่ะเพิ่นคือสิ หวัดลงคอค่ะพี่น้องค่ะเจ็บคอแฮง ย้านไอ ย้านเป็นไอพร้อมเลยค่ะทุกคน ยายเพ็ญก็ต้องฟ้าวไปเพราะว่าถ้ายายเพ็ญไอนี่ยายเพ็ญเคยเป็น ไอโดนไอเป็นเดือนเลยนะคะทุกคน ต้องไปหาหมอฉีดยาจังเซาค่ะ ถ้าไอนี่แล้วเลย <laughs> เนาะค่ะก็สิ บ่ได้มาทักทายกับพี่กับน้องเนาะ นั่งคุยไปก็สิไอคอกๆแคกๆก็มันก็จั่งใดเนาะค่ะ <laughs> ต้องฟ้าวไปหาหมอก่อนค่ะทุกคน ยายเพ็ญก็นี่ล่ะค่ะทักทายกับพี่กับน้องถ้า บ่ทักทายก่อนเนาะค่ะบ่รู้ว่าสิได้กลับมาง่ายบ่เนาะค่ะ อาจจะบ่ได้เฮ็ดคลิปค่ะ ยายเพ็ญก็ท่า สามีนี่แหละค่ะ ว่าสิเอาจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ทันตัดสินใจขายดอกค่ะ เพิ่นห้ามไว้ก็ ฟังอยู่ก็รอเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ว่าสามียายเพ็ญสิเอาจั่งใด คิดว่าสามียายเพ็ญก็สิเฮ็ดอิหยังจักอย่างอยู่เนาะค่ะ คือแม่นสิเว้าประชดประชันยายเพ็ญก็บ่รู้เด้อค่ะทุกคนก็คิดหลายอย่างอยู่เด้ <laughs> ยายเพ็ญก็ เมื่อคืนก็นอนคิดอยู่เด้อค่ะบ่ได้ เชื่อ สามียายเพ็ญ 100% ปานใดเด้อค่ะทุกคน <laughs> เผื่อใจไว้อยู่ ทุกคนยายเพ็ญปวดหัว คลิปนี้ก็สิบ่ยาวหรอกค่ะ ตามที่สามียายเพ็ญเว้ามาก็ประมาณนั้นเนาะค่ะ นี่ก็บ่ทันเห็นโทรมาอีกยายเพ็ญก็บ่ได้บอกว่ายายเพ็ญบ่สบาย บ่ได้บอกเลยค่ะทุกคน แต่คิดว่า สามียายเพ็ญเว้าลักษณะแบบนั้นเนาะ ถ้าเป็นไปตามที่ยายเพ็ญคิด ก็สิดีเนาะค่ะก็คิดว่า สามียายเพ็ญก็คือสิ กลับมาหายายเพ็ญอีหลีค่ะ ก็คือสิบ่ทิ้งยายเพ็ญ ถ้าเป็นไปจั่งที่ยายเพ็ญน่ะเว้าเนาะค่ะ FC หลายคนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ให้กำลังใจมาบางคนเพิ่นก็ว่า อย่าไปลำพึงลำพันนำหลายว่าซั่น <laughs> ก็ต้องลำพึงลำพันแน่เด้อค่ะทุกคน <laughs> ยายเพ็ญก็ยังฮักสามียายเพ็ญอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> จะเป็นหวัดพร้อมนะคะทุกคน โอ้ยยายเพ็ญร่างกายแย่ ยายเพ็ญน่ะถ้าเป็นลักษณะแบบเนี้ย ต้องฉีดยา ถ้าบ่ฉีด บ่เซาง่ายค่ะทุกคน ยายเพ็ญน่ะ ปีหนึ่งก็สิเป็นอยู่ดอกค่ะเป็นไข้เกี่ยวกับเป็นหวัดเป็นหยังก็สิเป็นอยู่ดอกค่ะทีหนึ่ง สิเป็นก็มาเป็นช่วงนี้แหละค่ะช่วงหน้าฝนแบบนี้แหละค่ะ กับประกอบกับยายเพ็ญช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ นอนบ่เป็นหลับเป็นตื่น ก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนรักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อในช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ จั่งที่รู้ๆเนาะค่ะโรคภัยก็ จั่งซี้ล่ะค่ะระบาดค่ะอีกอย่างหนึ่งก็อยู่ในช่วงหน้าฝนเนาะค่ะ รักษาสุขภาพกันเด้อค่ะ กินโอวัลตินสิหมดแก้วทุกคน <laughs> เจ็บคอเนาะค่ะเนาะเจ็บคอ <laughs> คลิปนี้ยายเพ็ญกับมาทักทายสั้นๆเนาะค่ะ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะถ้า เบิ่งว่าร่างกายยายเพ็ญ พรุ่งนี้เนาะค่ะเนาะมื้ออื่นว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ถ้าบ่เห็นมาทักทายก็แสดงว่าร่างกายยายเพ็ญน่ะ แย่หนักแล้วค่ะเด้อ <laughs> ถ้าเห็นมาทักทายก็คือ ก็แสดงว่ายายเพ็ญน่ะ <laughs> บ่หนักปานใดเนาะค่ะ <laughs> คลิปนี้ยายเพ็ญก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคน มีแต่ความสุขค่ะรักษาสุขภาพด้วยค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย